สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกระเป๋านะครับจากค่าย ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น LV หก นะครับตัว LV หก นะครับเป็นกระเป๋าขนาดกระทัดรัดนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างที่จะหลายงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาดเอวคาดอกนะครับสะพายข้างหรือว่าจะรวมไปถึงทำเป็นกระเป๋าลูกของกระเป๋าเป้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับ ความจุของเขาอยู่ที่ประมาณ สาม ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เล็กแต่ไม่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวกระเป๋า LV หก ตัวนี้นะครับผลิตจากผ้าไนลอนนะครับ ขนาดของเขานะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ความหนานะครับอยู่ที่ประมาณ หก เซนนะครับ ส่วนความหนาสามารถปรับระดับได้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาจะมีตัวปรับระดับอยู่นะครับ ตัวปลายสายนะครับไม่ทำให้หลุดลุ่ยนะครับ มีตัวยางยืดสำหรับรัดปลายสายอยู่นะครับ ค่อนข้างออกแบบมาค่อนข้างที่จะ work มากนะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นมีตราสัญลักษณ์ของยี่ห้อ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง อยู่นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม ซิปนะครับตัวด้านหน้ากระเป๋าช่องด้านหน้าจะเป็นซิปทางเดียวนะครับ จะมีเชือกต่อขึ้นมานะครับสำหรับหยิบใช้กระเป๋าได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในการเปิดนะครับ เป็นซิปทางเดียวลักษณะแบบนี้นะครับ ซิปของเขาใช้ซิป วาย เค เค นะครับ ช่องค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ สามารถใส่ power bank ได้นะครับ ใส่โทรศัพท์มือถือหรือว่าบัตรต่างๆได้นะครับผมสามารถรูดซิปได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ใช้ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ส่วนช่องใหญ่นะครับจะเป็นซิปสองทางนะครับ ซิปก็ จะมีตัวลักษณะเป็นสายผ้านะครับ ต่อให้หยิบจับในการเปิดซิปได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและด้านขวานะครับ เป็นซิปสองทางนะครับ ด้านในนะครับกระเป๋านะครับความจุมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมก็จะมีห่วงคล้องพวงกุญแจอยู่นะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ ใส่อุปกรณ์เพื่อให้เห็นฟังก์ชันว่ามันสามารถใส่อุปกรณ์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ผมใส่แมกกาซีนสองตัวนะครับ ตัว multi-tool หนึ่งชิ้นนะครับผมนะครับ แล้วก็ใส่ปืนของล็อกสิบเก้าจำนวนหนึ่งกระบอกนะครับ ที่จริงมันสามารถใส่ตัว full size ได้ นะครับ ที่จริงสามารถใส่ตัว full size ได้นะครับ ตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็นแผ่นเวลโครนะครับ สามารถนำตัวประคองปืนนะครับ หรือว่าเป็นตัวแบ่งช่องกระเป๋าสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะด้านหน้าที่ผมเมื่อสักครู่ที่ผมเอา multi-tool แล้วก็เอาแมกกาซีนใส่นะครับ มันจะเป็นช่องผ้าตะข่าย สาม ช่องนะครับ ขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถเสียบพวก power bank ขนาดไซส์เล็กๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ก็ไม่สามารถเสียบได้นะครับ สามารถประยุกต์ใช้ทำงานอย่างอื่นได้นะครับ ที่จริงตัวนี้ก็ความจุได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ของ เก้าสิบเก้า ก็ยังมีพื้นที่เหลือ นะครับ พื้นที่เหลืออีกเยอะนะครับ พื้นที่เหลืออีกเยอะนะครับผม ก็สามารถดัดแปลงนะครับนำไฟฉายนะครับ หรือว่าแม็กสำรองมาใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้นะครับ เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างที่จะถึงจะเป็นใบเล็กนะครับ แต่จุได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วแต่เราจะวางรูปแบบปืนได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีช่องสำหรับเป็นผมใช้คำว่าเป็นช่องซ่อนนะครับ ซ่อนค่อนข้างที่จะเนียนมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่สังเกตนะครับหิ้วมาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เห็นช่องตัวที่ผมจะกำลังจะบอกนะครับ จะไม่เห็นนะครับ ที่จริงมันจะมีช่องใช้เป็นแผ่นเวลโคนะครับ หรือว่าตีนตุ๊กแกนะครับ ในการปิดรัดกระชับนะครับ ช่องขนาดจะเล็กกว่าช่องใหญ่มาอีกพอสมควรนะครับ เนื่องจากมันไม่สามารถใส่ปืน subcompact ได้ขอโทษทีไม่สามารถใส่ปืน compact ได้นะครับ แต่มันจะใส่พวก subcompact ได้นะครับ เนื่องจากทำไมใส่ถึงใส่พวก full size ไม่ได้ เนื่องจากตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตื้นนะครับทำให้ศูนย์ปืนหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะจะนูนออกมานะครับแล้วมันจะปิดไม่สนิทแล้วก็ไม่แนบเนียน นะครับ จะไม่แนบเนียนนะครับ เราสามารถใส่อุปกรณ์อย่างอื่นได้ เช่นกระเป๋าสตางค์นะครับ หรือว่าเอกสารต่างๆได้นะครับ แต่เอกสารเนี่ยจะต้องเป็นสมุดโน้ตหรือว่าเอกสารที่มีขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าช่องมันไม่ได้ค่อน ไม่ไม่ได้ที่จะใหญ่นะครับ ตัวที่ผมหยิบนำปืนมาก็คือจะเป็นตัวของ ซิก พี เก้าสามแปด นะครับ พี เก้าสามแปด ก็ใส่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมิดชิดเลยนะครับ ก็อยู่ด้านในก็ถ้าเกิดเราไม่บอกมันก็ไม่มีทางรู้นะครับ ว่าจะมีช่องอีกหนึ่งช่องนะครับ อยู่ช่องตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะเนียนนะครับผมด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นช่องผ้าตะข่าย นะครับ เป็นด้านบนนะครับจะเป็นแผ่นเวลโครอยู่นะครับ ปิดได้นะครับ ก็หา ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเก็บของที่ใช้บ่อยนะครับ เนื่องจากมันติดตัวเราเนาะมันก็จะเห็นเป็นช่องผ้าตะข่ายนะครับ หยิบใช้บ่อยไม่ไม่ต้องการที่จะเปิดกระเป๋าช่องหลักนะครับ ก็สามารถนำอุปกรณ์ต่างๆ มาไว้ในช่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋าที่เขามีสายลักษณะสายนะครับ ก็จะเป็นสายคาดเอวแบบนี้นะครับ ที่จริงเขาจะมีตัวรัดประคองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ถอดออกได้นะครับ สามารถรัดกระชับได้นะครับ กรณีที่เรามาคาดอกนะครับ สามารถเอาตัวนี้มาคาดเอวไม่ให้กระเป๋ามันดิ้นเวลาเราวิ่งนะครับ ก็สามารถปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช้เราสามารถปลดออกได้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเป็นกระเป๋าสะพายเฉียงนะครับ วิธีปรับนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ วิธีปรับกระเป๋าสะพายเฉียงนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัว หนีบแบบนี้นะครับ ให้กดนะครับ กดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะเด้งออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สไลด์ออกมาได้เลยนะครับ สไลด์ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูนะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วแต่คนถนัดซ้ายถนัดขวานะครับ แล้วแต่เราจะประยุกต์นะครับ แต่ถ้าเกิดคาดเอวแนะนำให้มาอยู่ด้านข้างทั้งสองนะครับ คาดเอวคาดอกนะครับ ส่วน เราจะสะพายเฉียงนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราถนัดด้านไหนเราก็ปรับด้านนั้นนะครับผม ลักษณะในการใส่กลับเข้าไปก็กดนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาห่วงคล้องดันเข้าไปแล้วก็ปล่อยมาขึ้นนะครับ มันก็ดีดล็อกเรียบร้อยนะครับผม ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ก็จะพายเฉียงแบบนี้ได้นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับทำไมถึงผมบอกว่ามันสามารถต่อพวกกระเป๋าเป็นกระเป๋าลูกได้นะครับ สังเกตนะครับ มันสามารถต่อเป็นกระเป๋าลูกได้ นะครับ เราเอาตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถอดออกมานะครับทำเป็นกระเป๋า คล้ายๆเป็นกระเป๋าลูกของคาดเอวตัวกระเป๋าเป้เดินทางก็สามารถทำได้นะครับนำตัวนี้เราก็มากิ๊บล็อกแบบลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ ในการกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ เอานำตัวพลาสติกมากิ๊บล็อกลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ ขออนุญาตมันจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะมันจะแกะตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเพราะมันลื่นนะครับ นะครับ ลักษณะในการทำนะครับมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นะครับก็กลายจะเป็นกระเป๋าลูกของกระเป๋าเป้เดินทางได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาตัว สายสะพายคาดเอวนะครับ มาสอดก็จะกลายกระเป๋าเป็นลักษณะแบบนี้ทำทั้งสองข้างนะครับ ก็กลับลงมาทั้งสองข้างลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ work นะครับ มันดัดแปลงได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเป็นตัวสะพายเฉียงเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะให้เห็นภาพนะครับว่ามันสะพายเฉียงลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ค่อนข้างที่จะ work มาก ผมเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็นกระเป๋าเล็กๆ มันน่าจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่ผมว่านั่งดูฟังก์ชันแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันทำอะไรได้เยอะมากกว่าที่คิดนะครับ ถึงจะเป็นกระเป๋าใบเล็กขนาด สาม ลิตรนะครับ ก็สามารถทำ อะไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสะพายเฉียงนะครับ ก็เฉียงแบบนี้ได้นะครับผม ขออนุญาตนะครับ นะครับ เฉียงแบบนี้นะครับ จะปรับสั้นปรับยาวก็ทำสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับกระเป๋ารุ่น LV6 จากค่าย ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ ถนัดซ้ายถนัดขวาใช้ได้โดยง่ายดายนะครับ อย่างไรแล้วขอขอบคุณครับ